ฮัลโหล ฮัลโหลโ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 ล สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ KEVIN TV เรื่องนี้ไม่ได้มีเกมเดียวนะเออวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมวันนี้มาสอนเนาะ อ๋อเพื่อนๆหลายคนอาจจะซื้อ Among Us มาแล้วนะ มีปัญหาใช่ไหมล่ะ ซื้อมาแล้วไม่รู้จะเล่นกับใคร อี เพื่อนก็ไม่ว่างเพื่อนติดสอบเพื่อนไปนู่นไปนี่ โอ้บ้าเย่ที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกให้ว่าเราจะหาเพื่อนเล่นได้อย่างไรนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมาสอนวิธีหาเพื่อนเล่น Among Us นะครับผมใน Steam มันราคาค่อนข้างถูกนะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมซื้อมาเนี่ยคือผมก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะ เออเพื่อนก็แบบไม่เล่นนะ ก็ซื้อมาแค่คนเดียวก็เลย เอ๊ะ แล้วจะเล่นออนไลน์กับฝรั่งมันก็มึนงงใช่ไหมล่ะ อืม จริงไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปหาวิธีเล่นมาเว้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ก็เลยพิมพ์ไปใน Google นะครับว่าหาเพื่อนเล่น Among Us นะครับ ก็เลยได้เออลิงก์ Facebook มานะครับ Among Us Thailand หาเพื่อนพูดคุยนะครับ คลิกเข้าไปแล้ว คลิกเข้าไปในนี้นะครับ เราจะได้ลิงก์ Discord นะครับผม ลิงก์ Discord นะครับ ลิงก์ Discord ของ Among Us นะครับผม เขาแจกไว้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครหาไม่เจอผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ description นะครับ กดเข้าไปเล่นได้เลยนะ เพื่อเข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ เป็นยังไงใน Discord เป็นอย่างนี้ครับ เลยเข้ามาครับ ก็จะได้เจอห้องแบบนี้ครับ ห้อง Among Us Thailand นะครับ ซึ่งห้องเนี่ยมีหลายห้องมากนะคุณผู้ชม ห้องหนึ่งก็จะมี สิบ คนเนาะ ตามที่เกมเขาระบุเลยนะครับ ห้องหนึ่งมี สิบ คนนะครับ เนี่ยครับ ก็มีตั้งแต่เนี่ยห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพื่อนๆสามารถเข้าไปจอยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ บางคนเขาปิดไมค์อยู่เนี่ยเขาอาจจะเล่นอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแล้วก็ไปรอเขาเล่นจบแล้วก็ขอเล่นด้วยได้เลยนะครับผม โอเค ก็มีแค่นั้นแหละครับ อืม มันจะจบง่ายขนาดนั้นได้ยังไงใช่ไหมครับ มีอีกครับ มีอีก โอเคครับ มันจะไปง่ายขนาดนั้นได้ยังไงใช่ไหมอ่ะ เนี่ย ในเมื่อเข้าเกมมาปุ๊บ เอ๊ะ แล้วผมจะไปกดตรงไหนครับ ผมจะเล่นยังไงครับ กด how to play มันก็มีเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลยว่าเล่นยังไงครับ โอ้ แล้วทำยังไงอะครับ ทำยังไงถึงจะเล่นได้ครับ ก็กดไปที่ออนไลน์นะครับผม ออนไลน์นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวตั้งชื่อนะครับ เราก็กดตรง Public ไม่ ไม่ต้องนะครับ กดตรง private นะครับ เขาจะมีชื่อเลขห้องมาให้นะ ที่เป็น ตัวพิมพ์ใหญ่ที่เป็น L L V E T อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นชื่อห้องนะครับ แล้วก็กดไปแค่นั้นครับ จอยนะครับ ถ้ามันไม่มีก็ไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า เอ๊ะ เราอาจจะเปลี่ยน เอ่อ ผิดโหมดหรือเปล่า ผิด โหมดหรือเปล่าเนี่ยครับ ก็จะมีเป็นอเมริกันนะครับ เอเชีย แล้วก็ยุโรปนะครับ ให้เลือกตรงนี้ดีๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อห้องแล้วก็ไปนะครับ เราก็จะได้ไปจอยกับเพื่อนๆกันแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปแบบนี้นะครับ ต่อต่อไปนะครับ ผมสัญญาว่าจะมาทำให้ต่อต่อไปนะครับ บ่อยๆนะครับ ว่า โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ขอบคุณครับ See you goodbye.